ห่างไกลอัลไซเมอร์ด้วย สาม วิธี boost สมองพัฒนาความจำ เคยได้ยินไหมคะว่าสมองยิ่งใช้ยิ่งดี เพราะฉะนั้นการ boost สมองพัฒนาความจำเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก หนึ่ง. เขียนไดอารี่ทบทวนสิ่งที่พบเจอมา ก็จดไปเลยสิคะ วันนี้ทำอะไรมาบ้าง เพราะเป็นการทำให้สมองของเราตกตะกอนได้ใน หนึ่ง วันค่ะ สอง. เล่นเกม ข้อนี้เป็นอะไรที่ใกล้ตัวสุดๆ เพราะเราเล่นเกมผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ได้ง่ายๆ ซึ่งเกมฝึกสมองก็มีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Scrabble ทายคำศัพท์ หรือใครที่ชอบตัวเลขจะเป็นซูโดกุก็ได้นะ ข้อสุดท้ายออกกำลังกายฝึกสมอง หลายคนคิดว่าจะช่วยแค่เรื่องของการลดน้ำหนักแต่เพียงอย่างเดียว แต่จริงๆ แล้วการออกกำลังกายยังส่งผลต่อสมองของเราด้วย เพราะจะช่วยทำให้เลือดในสมองไหลเวียนได้ดี และยังจะช่วยพัฒนาสมองให้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้เร็วมากยิ่งขึ้น ใครที่อยากฝึกสมองพัฒนาศักยภาพของตัวเองแบบลงลึก สามารถกดติดตามเพจของเราได้เลยนะคะ เราจะมีเคล็ดไม่ลับพัฒนาสมองมาอัปเดตให้คุณได้รู้ก่อนใคร Brain and Life Center พร้อมพัฒนาทุกศักยภาพในตัวคุณ